สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็ได้เดินทางไปยังศาลเจ้าพ่อสำเร็จหรือหลวงพ่อสำเร็จนะครับไปกราบไหว้ขอพรท่านนะครับตั้งใจมาหลายครั้งนะแต่ก็ไปหาท่านไม่สำเร็จสักทีนะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยล่ะไปหลายๆจังหวัดนะจะเห็นป้ายนะไม่ว่าจะไปสุพรรณไปสิงห์บุรีไปอ่างทองไปชลบุรีนะไปฉะเชิงเทราผมก็เห็นป้าย เจ้าพ่อสำเร็จหรือหลวงพ่อสำเร็จเนี่ยเชิญชวนให้มากราบไหว้ขอพรท่านนะแต่ก็ครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะไปเลยล่ะจุดมุ่งหมายในการเดินทางครั้งนี้ก็คือจังหวัดราชบุรีในวันสงกรานต์นะวันที่ 13 เมษายน 2562 เนี่ยจะไปราชบุรีแล้วก็ ไปเส้น พระราม 2นะเดินทางไปเส้นพระราม 2 ซึ่งรถมันติดอย่าง บ้าคลั่งนะก็เลยต้องหาทางเลี่ยงนะเข้าทางหลวงชนบทนะซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะไปเข้าเส้น 3097นะผมก็ไม่รู้หรอกตาม GPS มันไปอ่ะ3097 เส้นนี้ผมก็เคยวิ่งมาอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปหาหลวงพ่อสำเร็จเจ้าพ่อสำเร็จเนี่ยแหละแต่ก็คิดว่ามันไกลอ่ะก็เลยกลับก่อนครั้งหนึ่งนะครั้งแรกเลยเนี่ยไปแถวบ้านแพ้วแถวนู่นเนี่ยนครปฐมบ้านแพ้วอ่ะแถวนั้นอ่ะก็ไม่สำเร็จมาไม่ถึงท่าน
ก็คือมาถึงก็เราก็มาไหว้เทพเจ้ากวนอูก่อน3ดอกแล้วก็ขอพรแล้วก็เอาพวกไอ้อันเนี้ย ไปผูกตามนี้ พอไหว้นี้เสร็จแล้วเราก็ไปไหว้ข้างบนกี่ดอกเฉพาะสำเร็จกี่ดอก3 ดอก9 ดอก
นะครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครั้งนี้ก็เป็นรู้สึกเป็นครั้งที่3แล้วนะแต่ก็โอเคอ่ะคราวนี้ต้องไปให้ได้นะก็คือเลยเลี้ยวเข้าไปเส้น ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ GPS มันพาไปอ่ะนะตามแผนที่ GPS ก็บอกว่าทางหลวงชนบทสมุทรสงครามนะ4010 เส้น 4010 เนี่ยแล้วก็ไปผ่านโอ้ต้นไม้อะไรเลือกสวนไร่นาของชาวบ้านนะอุดมสมบูรณ์เลยล่ะเส้นนั้นน่ะแล้วก็ได้มาถึงที่นี่จนสำเร็จสักทีนะครับโรงเจไทยเอ็กตัวนะตำบลหนองสองห้องอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับแต่ว่าเส้นทางสมุทรสงครามผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งศาลเจ้าพ่อสำเร็จนั้นเป็นโรงเจนะครับที่มีอายุกว่า100 ปีแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นศาลที่บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่นะใหญ่โตโอโถงแล้วก็ดูศักดิ์สิทธิ์นะครับมีผู้คนมากราบไหว้กันเยอะแยะมากนะไม่ว่าจะเป็นช่วงปีใหม่นะแล้วก็ช่วงสงกรานต์ของไทยเนี่ยแหละครับวันสำคัญสำคัญนะ ของชาติเราเนี่ยแหละครับขอพรเป็นสิริมงคลอะไรประมาณนี้อันนี้ขึ้นมาชั้น2เป็นที่เรียบร้อยนะครับมี2ชั้นนะครับข้างบนสุดนั้นก็เท่าที่เห็นนะครับก็เป็นท่านเจ้าพ่อกวนอูนะครับ แล้วก็ ผมก็พยายามสอบถามประวัติเรื่องราวความเป็นมาของเจ้าพ่อสำเร็จหรือหลวงพ่อสำเร็จนะครับ ทางโรงเจเคยมีนะเคยมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยพิมพ์เป็นแผ่นกระดาษเอาไว้แจกจ่ายแต่ว่า ดันให้ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนจนหมดไปแล้วก็เลยไม่ได้มีรายละเอียดอะไรไว้ให้ได้อ่านกันนะ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ แต่ว่าผมก็ได้สอบถาม เจ้าหน้าที่นะครับก็เล่าเท่าที่ผมพอจำได้แล้วกันนะว่าท่านลงมาประทับทรงนะครับก็ช่วยชาวบ้านนะ จะเป็นเรื่อง รักษาโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆนานาในสมัยโบราณนะศาลนี้มีอายุกว่า100 ปีแล้วนะ แต่ว่าอันที่เห็นเนี่ยคือที่เขาบูรณะปฏิสังขรณ์ให้สวยงามแล้วนะศาลเดิมเนี่ยจะเป็นไม้แล้วก็เป็นเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะ ชาวบ้านในละแวกนั้นนะเมื่อก่อนก็ไม่มีโรงพยาบาลไม่มีการรักษาอะไรจากทางการนะ ท่านเจ้าพ่อเนี่ยท่านก็ลงมาประทับนะเพื่อ เรียกว่าไง เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนต่างๆที่อยู่ในละแวกนั้นแหละครับ ก็น่าจะเกิดความศรัทธากันขึ้นนะก็สร้างโรงเจกันนะผมก็ลืมถามไปว่าทำไมท่านถึงแต่งชุด แบบพระสงฆ์ของไทยนะบางคนก็เรียกหลวงพ่อสำเร็จเพราะว่ารูปปั้นของท่านเนี่ยเหมือนพระนะ
ทรัพย์ศิลานะครับ มาจากหลักสามนะครับ ได้ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายองค์พ่อสำเร็จเป็นจำนวนเงิน100 บาท คุณอนันต์สุรเสนนะครับ มาจากกทมนะครับ ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายองค์พ่อสำเร็จเป็นจำนวนเงิน100 บาท ขอบารมีองค์พ่อสำเร็จจงคุ้มครองปกปักรักษา
นี่ก็เป็นรูปเทพเจ้ากวนอูแล้วครับดูบรรยากาศโดยรอบแล้วกันนะ ก็มีรูปถ่ายตอนที่ท่านประทับทรงในสมัยนู้นสมัยโบราณ นะ แล้วก็มีรูป หล่อโบราณรูปปั้นโบราณที่เป็นรูปของท่านเป็นของเก่าเลยนะของดั้งเดิมในสมัยแรกๆตั้งศาลนะฮะ ก็จะมีอยู่ด้วยนี่เป็นรูปเนี่ยศาลเจ้าโบราณนะ ก็เป็นโรงเจอ่ะนะเป็นโรงเจโบราณนี่ก็เป็น พระอริยสงฆ์ของไทยเรา นะครับ ท่านก็ลงมาประทับให้ได้ เห็นลักษณะประมาณนี้แล้วก็ปั้น รูปของท่านประมาณนี้แหละนะ มีผู้คนมากมายนะครับมาขอพรกันนะครับ ผมก็ขอนะแต่ว่า แล้วแต่บุญบารมีของเราด้วยนะครับ บางทีขอมากไปนะขอรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ย <laughs> วาสนาเรายังไม่ถึงอะไรประมาณนั้นนะ ก็มีการ ทำบุญด้วยนะ หลายๆท่านทำบุญโรงเจนะฮะ ก็ ร่วม มีการทำบุญโรงเจแล้วก็ทำบุญซื้อที่ดินถวายเจ้าพ่อสำเร็จนะครับผมก็ได้มีโอกาสร่วมไป100 บาทแล้วก็โรงเจ100 บาทอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รับวัตถุมงคลนะ เป็นพระผงรูปเจ้าพ่อสำเร็จนะครับเดี๋ยวได้ดูตอนท้ายนะ อันนี้ก็ดูบรรยากาศ คนที่มากราบสักการะท่านเจ้าพ่อสำเร็จอันนี้เป็น รูปดั้งเดิมเลยนะตั้งแต่ตอนยุคต้นๆนะนี่ที่ท่านลงมา นิมิตให้เห็นเป็นรูปแล้วก็ปั้นตามนิมิตเนี่ยแหละนะ นี่ก็มีการ ปิดทองนะคนที่ไปขอพรก็ไปยืนด้านหน้าของท่านเนี่ย แล้วก็เจิมนะเจิมหน้าผากนะตรงนั้นจะมีแป้งแล้วก็เอาหน้าผากไปชน นะ ก็ดูบรรยากาศประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลองไปขอพรดูนะครับนะ ผู้คนมากมายเลยทีเดียวนะ เรียกว่าเป็นการตัดสินใจถูกนะที่ ใช้เส้นทางรองนะ เส้นทางหลักสายเส้นทางหลวงนี่โหรถติดแบบ บรมอ่ะ ก็ใช้ทางนี้ก็ได้ท่องเที่ยวไปด้วยแล้วก็ได้ดู บ้านช่องชาวบ้านเขาด้วยนะถนนโล่งเลยล่ะ ถ้าวันสำคัญสำคัญเนี่ยไปทางเส้นอย่างนี้ดีกว่านะครับเส้นหลักๆแล้วก็โอ้โหตายเลยอะกว่าจะถึงที่หมาย นะ มีการเอา สตางค์เนี่ยแบงค์เบิ้งไปเสียบไว้นะ องค์เจ้าพ่อสำเร็จชี้นิ้วประมาณเนี้ยนะตอนแรกผมก็ไม่ได้เคยไปหาท่านนะผมก็นึกว่าเอ๊ะทำแบบของ พม่าหรือเปล่านะแต่ว่า องค์หลวงพ่อสำเร็จเจ้าพ่อสำเร็จเนี่ย ทำมาสร้างมาตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่สมัย100 ปีที่แล้วนะ แสดงว่า ก็ต้องมีมาก่อนนะ เทพเจ้าทันใจอะไรของพม่าเขาอะเนี่ยท่านชี้มาประมาณนี้นะนิ้วแล้วก็เอาหน้าผากไปจรด นี่ก็มีพิธีนะตั้งนะโมสามจบแล้วอธิษฐานจิตนี่เป็นรูป ศาลเจ้าโบราณหรือว่าโรงเจโบราณนะเนี่ยในสมัยโบราณที่ท่านลงมาประทับนะครับ
นี้นะคะ ได้มีผู้มีจิตศรัทธาซื้อที่ดินถวายองค์พ่อสำเร็จคือ นายเกรียงศักดิ์ พลโยธา เป็นจำนวนเงิน 100 บาท ขอบารมีองค์พ่อสำเร็จจงปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวของนายเกรียงศักดิ์ พลโยธา
สาธุ
ให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาดังที่ได้ตั้งใจขอพรไว้ค่ะ
สาธุ
อ่ะมาดูกันดีกว่านะครับนี่ก็เป็น วัตถุมงคลที่ได้ไป ร่วมบุญมาตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีวัตถุมงคลผมนึกว่าเขาจะสร้างเป็นแบบว่าเทพเจ้ากวนอูให้บูชานะแต่ก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นองค์ใหญ่ๆเลยผมอยากจะได้องค์ประมาณห้อยคอหรือว่าพกติดตัวได้อย่างพระรูปเหมือนอะไรประมาณนี้ห้อยคออะไรประมาณนี้แต่ว่าก็มีทางโรงเจก็มีเนี่ยองค์เจ้าพ่อสำเร็จนะครับเป็นเนื้อผง ก็มีดำๆนั่นไม่แน่ใจว่าเป็นผงธูปหรือว่าอะไรนะ ก็มีเนี่ยมีทองคำเปลว ข้างหลังก็เป็นรายละเอียดรุ่นมั่งมีสีสุขนะครับ โรงเจไทยเอ็กตัว แล้วก็มีจังหวัดด้วยเนี่ยประมาณนี้แหละ ก็ทำบุญตั้งแต่100 บาท นะประมาณนั้นนะครับ ก็มีทั้งซื้อที่หรือไม่ก็ซื้อ ร่วมซื้ออาหารให้โรงเจอะไรประมาณนี้นะครับ มีการแก้บนกันด้วย นะถวายประทัด บางทีมาขอพรแล้วก็ถวายประทัดเลยแล้วก็แก้บนต่างๆแล้วแต่นะ นี่ประมาณนี้รู้สึกว่าจะบินไปหน่อยนะเห็น ทางนั้นเขา ปัดทองกันก็มีนะเอาไปปัดกันเองอะแบบ ลงรักแล้วปัดทองข้างหน้า ก็สวยงามดีนะ นั่งบัวอย่างนี้ท่านน่าจะเป็นแบบเทพโพธิสัตว์นะมาช่วยเหลือชาวบ้านนะสร้างบารมีกันไปอะไรประมาณนี้ ก็ลองไปกราบดูนะ แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนนะ ชาวบ้านละแวกนั้นนะโอ้ผมอิจฉาชาวบ้านแถวนั้นจริงๆนะเพราะว่าถนนหนทางเนี่ยดีกว่าบางกะปิเยอะเลยอะแล้วก็ ดูร่มรื่นนะต้นมะพร้าวต้นมะม่วงเป็นสวนน่ะเป็นบ้านสวนน่ะโหผมว่าเขาคงอยู่กันอย่างมีความสุขนะ ก็ลองไปดูนะครับที่โรงเจ โรงเจอะไรอะ โรงเจไทเอ็กตัวนะครับกับท่านเจ้าพ่อสำเร็จแล้วก็เทพเจ้ากวนอูนะตำบลหนองสองห้องอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครละครับลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ